สวัสดีครับ มาพบกับ Easy Solar นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ประกอบอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอรอยด์ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ ก็ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะเป็น แนว แนวตั้งนะครับ เป็นเป็นแบบตั้งพื้นนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเจาะกล่องไว้ แล้วก็ติดตั้งพัดลมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ หน้ากล่องจะเป็นอะคริลิกใสนะครับ เพื่อที่จะโชว์อุปกรณ์ภายใน ภายในตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับว่า ให้มันดู สวยงามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันจะประกอบไปด้วยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อ่านี่เป็นเป็นอะคริลิกนะครับเป็นฝาอะคริลิกนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลอกออกเนาะก็คือตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูในส่วนของตู้ก่อนละกันนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับจะติดพัดลมทั้งหมดสี่ตัวนะครับพัดลมสี่ตัวเนาะ ตัวแรกนะครับตัวแรกนี้จะทำหน้าที่เป่า เป่าบอร์ดนะครับเป่าบอร์ดเนาะตำแหน่งบอร์ดจะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางนี้นะครับบริเวณตรงกลางนี้นะครับเป่าขึ้นไปนะครับเอ่อแล้วก็เจ้าพัดลมตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ดูดนะครับดูดความร้อนออก จากกล่องนะครับนะเอ่อพอดีมีเพื่อนๆเนาะแนะนำมาในในช่อง YouTube ของของเรานะครับว่าเอ่อพัดลมที่ติดตั้งด้านบนนะครับควรที่จะ ดูดอากาศขึ้นข้างบนครับอ่านี่ผมเห็นดีด้วยเลยนะครับเนื่องจากว่า อากาศร้อนเนาะอากาศร้อนเนี่ยมันจะลอยขึ้นข้างบนนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราดูดขึ้นข้างบนเนี่ยมันก็จะส่งเสริมกันนะครับทำให้อากาศร้อนเนี่ยถูกโฟลว์ออกไปได้เร็วขึ้นด้วยนะครับอ่าฮะอ่าแต่ว่าในส่วนของ พัดลมสองตัวนี้นะครับจะทำงาน ด้วยด้วยบอร์ดควบคุมนะครับด้วยด้วย thermo switch นะครับก็คือจะจับอุณหภูมิที่ที่บอร์ดนะครับถ้าอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศานะครับบอร์ดเจ้าพัดลมสองตัวนี้ก็จะทำงานนะครับส่วนสองตัวนะครับสองตัวก็จะทำงานตลอดเมื่อเราเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ก็จะ ดูดออกนะครับตัวนี้ก็จะเป่าเข้านะครับตัวนี้ที่เป่าเข้านะครับตำแหน่งจะอยู่ใกล้ๆกับเจ้าตัวหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับส่วนตัวนี้จะอยู่ ใกล้ๆกับ เพา เอ็ม อาร์ นะครับเพราะ เพา เอ็ม อาร์ เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความร้อนสะสมนะเวลามันทำงานนะครับมันก็จะร้อนเนาะเราก็จะเอาพัดลมตัวนี้นะครับดูดอากาศออกไป นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าพัดลมนะครับพัดลมแล้วก็ตำแหน่งการวาง ในส่วนของ ตู้นะครับว่าเราจะวางเป็นแนวนี้นะครับ ในส่วนของใต้ตู้นะครับ ใต้ตู้เราก็จะใส่เป็นลูกยางนะครับ เป็นลูกยางเพื่อให้ มันเวลามันทำงานเนาะมันจะได้ไม่ขยับนะครับ เป็นลูกยางเนาะมันก็จะมันจะแน่นนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในกันนะครับ ภายใน ภายในเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยเนาะตัวก็เป็น charger นะครับ ตัว ยอดฮิตของเรานะครับ ก็คือเจ้าตัว Power เอ็ม อาร์ นะครับ ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับ ขนาด หกสิบ แอมป์นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นหัวใจหลักเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ผมใช้ สิบสอง MOSFET นะครับ สิบสอง MOSFET เนาะ สิบสอง MOSFET แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือเจ้าตัวหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับนะหม้อแปลงเทอรอยด์ผม ให้พันมาเป็น output สอง สองชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ output เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ output สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะไป ต่อกับเจ้า regulator นะครับ เพื่อที่จะแปลงไฟจากสิบ จาก สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ให้เป็น สิบสอง โวลต์ ดี ซี เพื่อที่จะเอามาขับพัดลม สอง ตัวนี้นะครับอ่านี่มาขับพัดลมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ฝั่ง Input นะครับ Input หม้อแปลงก็จะเป็น สิบสาม โวลต์นะครับนะสิบสาม โวลต์ เอ ซี นะครับนะแล้วก็ Output ออก สอง ชุดนะครับอ่านี่ก็จะมาดูในส่วนของตัวถัดไปนะครับ จะเป็นแกนอ่าเป็นเป็นเจ้าอ่า inductor นะครับ inductor เนาะที่ที่เอ่อเอาไว้ช่วยในการกรองความถี่สูงๆนะครับนะเอาไว้ลด ในส่วนของกระแส standby ได้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็น power relay นะครับ power relay ผมเอามาทำอะไรนะครับ ก็คือ inverter ตัวนี้นะครับ ก็จะใส่เป็นชุดสลับไฟไปเลยนะครับนะเพราะถ้าเกิดว่า แบตหมดนะหรือว่าอินเวอร์เตอร์ทำงานผิดปกตินะครับ ก็คือให้มันทำงานทำการสลับไฟนะครับ ไปใช้เป็นไฟ backup ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าวงจรต่ำตัดนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยเนาะในเมื่อเรามีบอร์ดที่มีวงจรต่ำตัดแล้วทำไมผมต้องเอามา เอาตัวนี้มา มาใช้อีกนะครับเอ่อก็คือ หนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือเพื่อให้ง่ายเพื่อให้ง่ายต่อการเซตค่านะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเซตค่านะครับ โดยใช้การกด เจ้าตัวสวิตช์สองตัวนี้เนาะเราก็ดูมอนิเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับนะมันก็จะง่ายต่อการเซตค่าด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะเอามา ตัดนะครับ เอามาตัดในส่วนของฝั่งสวิตช์นะครับ เพื่อที่ จะให้ง่ายต่อต่อการทำงานเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็เป็นเรื่องของระบบแล้วก็ การออกแบบเนาะว่าเราจะเอาไปใช้ ในการตัดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับ กับ การเลือกของเพื่อนๆแล้วกันนะครับนะส่วนมิเตอร์เนาะมิเตอร์ก็ตัวเดิมนะครับตัวเดิมเนาะผม อย่างที่ผมบอกไปเพื่อนๆไปเนาะว่ามิเตอร์โทษทีอินเวอร์เตอร์ของผมทุกตัวนะครับจะต้องใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีสีสันสวยสันมีสีสันสวยงามนะครับเนาะก็จะเจ้าตัวมิเตอร์ก็จะประกอบไปด้วย ซี ที Cam เนาะแล้วก็ตัว thermo เทอร์โมมิเตอร์เนาะเอาไว้เอาไว้วัดในส่วนของอุณหภูมิอุณหภูมิบอร์ดนะครับเนาะสวิตช์เหมือนเดิมครับผมใช้สวิตช์ตัวใหญ่นะครับนะสวิตช์กดติดปล่อยดับเหมือนเดิมนะครับตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็ Pilot Lamp นะครับอ่า Pilot Lamp อ่า Pilot Lamp นะครับ Pilot Lamp ตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับจะต้องมี Pilot Lamp สองตัวนะครับมีสองตัวเนาะ นะฮะก็คือตัวหนึ่งเอาไว้ แสดงสถานะในส่วนของฝั่งอินเวอร์เตอร์ที่เราจะให้เป็น main power นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเอาไว้แสดงสถานะในส่วนของไฟ Backup Power นะครับเนาะเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราทำงานด้วย ไฟจากจาก output ตัวไหนอยู่นะครับนะแล้วก็จะได้รู้ว่า มีการแยกนะครับมีการแยกไฟ สองแหล่งจ่ายมานะครับ ตัวตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Chino Timer นะครับเนาะเราเอาไว้ในการหน่วงเวลาในการปล่อยไฟนะครับในกรณีที่ อินเวอร์เตอร์ ตัดต่างๆนะครับนะเวลาไฟมาจะได้ หน่วงก่อนที่จะปล่อยไปทาง output นะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ฝั่ง เอ ซี นะครับเบรกเกอร์ฝั่ง เอ ซี ผมใส่ไป สามสิบสอง แอมป์นะครับสามสิบสอง แอมป์เนื่องจากว่าเอ่อ สามสิบสอง แอมป์คูณสองร้อยยี่สิบนะก็ หกพัน วัตต์เข้าไปแล้วนะครับเพราะว่านั้นก็น่าจะเหลือๆอยู่แล้วนะครับเพราะเพราะว่าเราก็พยายามจะ limit ไม่ให้ใช้ โหลดสูงเกินไปด้วยนะครับเพราะว่าก็ต้องดูในส่วนของกำลังวัตต์ของเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์เราด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์เอ่อโทษทีจะเป็นเบรกเกอร์แผงนะครับเบรกเกอร์แผงผมก็ให้ไปที่ สามสิบสองนะครับ สามสิบสอง แอมป์นะครับเนื่องจากว่ากระแสที่มาจากแผง ไม่ได้สูงมากอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าเจ้าตัว พาว อาร์ เนี่ยนะครับมันรองรับแรงดันสูงนะครับแล้วก็มันเอาแรงดันมามาแปลงเป็นกระแสนะครับในการชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้น กระแสที่ผ่านจากเบรกเกอร์นะครับไม่สูงเนาะแต่ว่าพอมาแปลงในส่วนของจากแรงดันมา เป็นกระแสตัวนี้ครับนะผ่านตัวนี้จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเบรกเกอร์แบตนะครับผมใช้ หนึ่ง พี นะครับ หนึ่ง พี เอาไว้ตัดในส่วนของขั้วบวกอย่างเดียวนะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ คูณกับ ระบบยี่สิบสี่โวลต์เนาะก็ได้อยู่แล้วนะครับก็เกือบ สามพัน วัตต์นะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ตั้งในส่วนของ limit การใช้งานไว้นะครับ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์เราคงไม่ได้ใช้เต็ม limit สามพัน วัตต์อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเอาเบรกเกอร์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ อุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆเนาะที่เราจะเอามาประกอบเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด สามพัน วัตต์แบบหม้อแปลงเทอรอยด์ของเรานะครับเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ